สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงขี้เหล็ก ใส่กะทิ ใส่หอยขม แล้วก็ใส่ใบกะเพราหอมๆเนาะจ้าเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้ก็สิมีขี้เหล็กต้มสุก ใบยะนาง เกลือ ปลาร้าบด คะน้อหมูสองก้อน กะทิกล่อง ผงชูรส ข้าวเบือ หอยขม ใบกะเพรา บักพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม แล้วก็ข่าเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นเฮาก็สิมาต้มใบขี้เหล็กกันก่อนเนาะจ้า ขี้เหล็กที่แม่อันดาเก็บมาอันนี้เฮาก็สิมาแยกเอาตั้งแต่ใบอ่อน ในการต้มแม่อันดาก็สิใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาหลังจากนั้นแม่อันดาก็สิต้มถิ่มไว้ คันแม่นว่าผู้ใดบ่มักให้มันขมเฮาก็ต้มประมาณสามน้ำเนาะจ้า หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาข้าวเบือที่เฮามาไว้ใส่ลงไปในครกข้าวเบือที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นข้าวสารข้าวเหนียว เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเอาใบยานางใส่ลงไป แล้วเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าเฮาตำใบยานางกับข้าวเบือแหลกดีแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิตักใส่ถ้วยแยกออกไว้ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเอาบักพริกแห้งกระเทียม แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปในครกหลังจากนั้นเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก บักพริกคันแม่นว่าผู้ใดบ่มักเผ็ดหลายก็สามารถใส่พริกสดก็ได้เนาะจ้า พอแต่ว่าบักพริกของเฮาแหลกได้ที่แล้วแม่อันดาก็สิเอาใบขี้เหล็กที่เฮาต้มไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิตำไปเรื่อยๆให้มันพอแหลก ขั้นตอนนี้คันแม่นว่าผู้ใดบ่อยากให้แหลกเฮาก็สามารถตำหยาบๆก็ได้เนาะจ้า หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาข่าที่เฮาเตรียมไว้เอามาหั่นตามด้วยหอมแดง หอมแดงมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดห้าหัว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาข้าวเบือกับใบยานางที่เฮาตำไว้เอามากรอง ในการกรองแม่อันดาก็สิกรองเอาแต่น้ำ มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่น้ำทั้งเบิดสองลิตรเนาะจ้า ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาหม้อที่เฮากรองน้ำยานางกับน้ำข้าวเบือไว้แล้วขึ้นข้างไฟ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเอาขี้เหล็ก บักพริกแห้งกับกระเทียมที่เฮาตำไว้ใส่ลงไปในหม้อ ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยหนึง แล้วก็กะทิกล่องกล่องหนึง กะทิอันนี้คันแม่นว่าผู้ใดบ่อยากใส่กะทิกล่องก็สามารถใส่กะทิสดก็ได้เนาะจ้า แล้วก็ตามด้วยข้าวหน้อหมูสองก้อน ปลาร้าบดหนึ่งช้อนโต๊ะ ปลาร้าคันแม่นว่าผู้ใดบ่อยากใส่ปลาร้าบดก็ใส่ปลาร้าน้ำก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยข่า หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิปิดฝาทิ้งไว้ถ้าให้แกงของเฮาเดือด ตอนนี้เองแกงของเฮาก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิเอาหอยขมที่เฮาต้มแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยหอมแดง เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ถ้าให้แกงของเฮาสุก ตอนนี้เองแกงของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปสองช้อนชาตามด้วยใบกะเพราหนึ่งกำมือ หลังจากนั้นเฮาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเฮาก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ นอกจากแกงขี้เหล็กในสูตรที่ใส่หนังควายแล้ว มีพี่น้องคนใดเคยกินแกงขี้เหล็กสูตรนี้แน่จ้า สูตรนี้เองก็จะเป็นสูตรที่ตาและยายของแม่อันดาพาเฮ็ดเนาะค่ะ คันผู้ใดบ่เคยกินแกงขี้เหล็กสูตรนี้ แม่อันดาก็แนะนำให้พี่น้องไปลองเฮ็ดกินเบิ่งจักเทื่อเด้อจ้า รับรองว่าสิติดใจแน่นอนค่ะ เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ